สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยครับ สุเทพจากเทพบอลเต็งครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะครับ สัปดาห์ที่สามของช่วงนี้แล้วนะครับ ผมว่าช่วงนี้ผมต้องไปทำบุญชุดใหญ่ป่ะ ช่วงนี้รู้สึกว่า ไปซ้ายไปขวาไปขวาไปซ้ายทุกทีเลยครับ มาสรุปผลคู่เมื่อวาน ห้า คู่ที่ให้ไปเมื่อวานก่อนแล้วกันนะครับ คู่แรกครับ เป็นบอลเต็งครับระหว่าง เอส เค Alkmaar ครับ เจอกับ ทูล่าซิตี้ คู่นี้เนี่ยวางว่า อักมาน่าจะถล่มครับ จบไปแค่ หนึ่งศูนย์ ครับ บอลเหมือนแบบไม่เอาทรงอะไรเลยครับ คู่ที่สองครับ ยังบอยครับ เจอกับ เอ เค ไลไปย่าครับ คู่นี้เนี่ยวางยังบอยน่าจะมีเกินสองเม็ด จบไปแค่ หนึ่งศูนย์ เช่นเดียวกันครับ ยังบอยชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ คู่ที่สามครับ โมกับออฟบอกคู่นี้วางไว้สูงครับ จบไปที่ สี่หนึ่ง โอเค คู่นี้กินอย่างน้อยๆก็มีให้ชนะครับ คู่ที่สี่ครับ ของเมื่อวานนี้นี่ เจ็บปวดใจนิดๆหน่อยๆครับ ระหว่าง วิกตอเรียกิมเมไลท์ครับ เจอกับปุสกัส อะคาเดเมียครับ คู่นี้เนี่ยจริงๆตั้งใจจะเป็นบิน วี พี นะ แต่ผมเห็นว่าอักมาเนี่ยราคาไหลมันน่าสวยกว่านี้ครับ ก็เลยเปลี่ยนใจว่าเล่นอักมา บินวีอ่าวิกตอเรียครับ วางไว้น่าจะจบชนะแน่นอนในบ้านตัวเอง ก็จบไปที่ สามศูนย์ ครับ กินเต็มนะ ถ้าเล่นใครใครเล่นคู่นี้ก็ถือว่ากินเข้าไปนะครับ แล้วถึงคู่สุดท้ายครับ คู่ที่สี่ของเมื่อไอ้ยคู่ที่ห้า ของเมื่อวานนี้นะครับ <coughs> เอ่อเดี๋ยวนะ คู่ที่ห้าครับ เอ เค โซน่าครับ คู่ เจอกับวัสกา คู่นี้เนี่ยวางไว้ เอ เค โซน่าชนะนะครับ ปรากฏว่าแพ้ครับ แพ้ไป สามสอง เมื่อวานบอลเสียทรงมากครับ วันนี้เลยจัดมาให้ ห้า คู่ครับ ขอแก้ตัวเมื่อวานแล้วกันครับ จัดแบบแจมๆคัดที่เด็ด ผมทำบุญให้เรียบร้อยแล้วครับ ชุดนี้ชุดไฟกระพริบเลยฮะ ก่อนที่ท่านจะไปรับฟังนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยนะครับ ช่วงนี้โดนเหมือนกันครับ เราไปลุยกับ ห้า คู่ของวันนี้เลยครับ ไป คู่แรกของเราวันนี้ครับ เราไปบอลเดนมาร์กครับ คู่ระหว่าง มิเทอร์แลนด์ครับ เปิดบ้านรับการมาเยือนของชิงเคลบอกครับ คู่นี้พบกันมา ห้า ครั้ง มิเทอร์แลนด์ชนะ ห้า ครั้งรวดนะครับ ไม่เคยแพ้ สักครั้งเลยนะครับ ฟอร์ม ห้า นัดที่พบกันล่าสุดในบ้านของมิเทอร์แลนด์ครับ มิเทอร์แลนด์ชนะ สี่ ครั้ง ชิลเคบอกชนะ หนึ่ง ครั้งนะครับ สถิติโดยทั่วไปเจ้าบ้านครับ ชนะ สอง ครั้งเสมอ สอง แพ้มา หนึ่ง ครั้งครับ เล่นในบ้านตัวเองห้านัดหลังสุดเนี่ยชนะสามเสมอสองครั้ง ส่วนชิลเคบอกครับทีมเยือนชนะมาสองครั้งเสมอสองเสมอหนึ่งครั้งและแพ้ไปสองครั้ง ออกมาเยือนห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครั้งนะครับ นี่คือสถิติโดยทั่วไปนะเปิดมาราคาที่มิดเทิลแลนด์ครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ไหลล่วงหน้าที่สามลูกนะครับ คู่นี้เป็นบอล วี ไอ พี นะครับ จะให้เวลาเดิมนะ ช่วงนี้จะพยายามแบบ คัดสรรดีๆมาให้เลยนะครับเวลาเดิมหนึ่งทุ่มตรงครับที่ แอท บี ที แปดแปด นะครับเรามาขอรับทีเด็ดคู่นี้ได้เลยสำหรับบอลเต็ง วี ไอ พี วันนี้ครับ คู่ต่อมาครับ เดลิซิตี้ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนสลิโกโรโวครับ คู่นี้พบกันมาห้าครั้งหลังสุด เดลิซิตี้ชนะสองครับเสมอสองครั้งและสลิโกชนะไปหนึ่งครั้ง และในบ้านของเดลิซิตี้ห้านัดหลังสุดครับเดลิซิตี้ชนะสองเสมอสองสลิโกชนะหนึ่งครั้ง สถิติเดินไปเจ้าบ้านครับชนะสามครั้งแพ้สองครั้ง ห้านัดหลังสุดในบ้านตัวเองครับเสมอสามชนะแพ้สองครั้งยังหาชัยชนะไม่ได้นะครับ ส่วนสลิโกโรโวครับสถิติโดยทั่วไปครับชนะหนึ่งครั้งเสมอสามครั้งแพ้หนึ่งนะครับ สถิติโดยทั่วไปเนี่ยชนะสองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่งครั้งนะครับ <coughs> เปิดมาราคาที่ เดลิซิตี้ครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ครับสูงอยู่ที่ สองจุดห้า ไหลล่วงหน้าที่ สองจุดสองห้า ครับ คู่นี้เนี่ยภาษีเนี่ยดูดีนะครับแต่ขอมองไว้ที่เจ้าบ้านครับราคาต่อเยอะมากราคาแบบนี้คิดว่าเจ้าบ้านน่าจะมีชัยครับวางไว้ที่เดลิซิตี้ มีชัยครับ คู่ต่อมาครับดันดาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนฟินฮาฟนะครับ คู่นี้พบกันมาห้าครั้งดันดาชนะสองครั้ง เสมอกันไปสามครั้งนะครับ ห้านัดหลังสุดในบ้านดันดาครับดันดาชนะสองฟินฮาฟชนะหนึ่งและเสมอกันไปสองครั้ง สถิติโดยทั่วไปเจ้าบ้านครับห้านัดหลังสุดชนะสองครั้งเสมอสองครั้งแพ้หนึ่ง ฟอร์มในบ้านตัวเองห้านัดหลังสุดชนะห้าครั้งรวดยังไม่แพ้ใครครับ ส่วนฟินฮาฟทีมเยือนครับเสมอหนึ่งแพ้ถึงสี่ครับ ออกมาเยือนห้านัดหลังสุดเสมอหนึ่งแพ้สี่เช่นเดียวกันเปิดมาราคาที่ดันดาต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า สูงอยู่ที่ สองจุดห้า ครับ คู่นี้เนี่ยภาษีเนี่ยคิดไม่ยากอยากวางเจ้าบ้านมากเลยครับ แต่ราคาต่อรูปแบบนี้เนี่ยก็น่ากลัวนะนั้นตอนนี้ขอวางไว้ที่เจ้าบ้านก่อนเจ้าบ้านมีชัยหนึ่งเม็ดน่าจะมีให้เห็นครับ คู่ที่สี่ของวันนี้ครับ ยู ซี ดับลินครับเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนเชอร์บอนครับ คู่นี้พบกันมาห้าครั้งเนี่ยเชอร์บอนชนะสองครั้งเสมอกันไปสามครั้งครับ ห้านัดหลังสุดในบ้านของ ยู ซี ดับลินครับ ยู ซี ดับลินชนะหนึ่งครั้งเสมอไปสี่ครั้งนะครับคู่นี้หนักไปทางเสมอนะ สถิติเดินเข้าไปเจ้าบ้าน ยู ซี ดับลินครับชนะหนึ่งแพ้สี่ครับ ฟอร์มในบ้านตัวเองห้านัดหลังสุดครับแพ้สาม เสมอสองครั้งยังชนะใครไม่ได้ในบ้านตัวเอง ส่วนเชอร์บอนครับห้านัดหลังสุดชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้งแพ้สามครั้ง ออกมาเยือนห้าหลังสุดครับแพ้สี่ชนะหนึ่งครับ เปิดมาราคาที่เชอร์บอนต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า สูงอยู่ที่ สองจุดสองห้า ไหลล่วงหน้าที่สองลูกครับคู่นี้เนี่ยมองว่า ยู ซี ดับลินยันไหวครับต่อเยอะไปหน่อยนะครับมองไว้เลยว่า ยู ซี ดับลินน่าจะมีดีในบ้านครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ สตองดัต ดี เอส ครับเปิดบ้านแล้วก็มาเยือนเกนนะครับ คู่นี้พบกันมาห้าครั้งหลังสุดเกนชนะไปสี่ครั้งสตองดัตชนะหนึ่งครั้งนะครับ ห้านัดหลังสุดในบ้านของสตองดัตครับชนะสองครับเกนชนะไปสามครั้ง สถิติเดินไปเจ้าบ้านตอนนี้ครับ แพ้สี่เสมอหนึ่งยังหาชัยชนะไม่ได้ครับห้านัดหลังสุดในบ้านตัวเองแพ้สี่เสมอหนึ่งเช่นเดียวกันส่วนเกนครับห้านัดหลังสุดชนะสองครั้งแพ้สองครั้งเสมอหนึ่ง ออกมาเยือนห้านัดหลังสุดครับ ชนะสองแพ้สามครับ เปิดมาราคาที่เกนครับต่ออยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ครับหรือครึ่งลูก สูงอยู่ที่ สองจุดห้า ครับ คู่นี้เนี่ยภาษีดูดีกันทั้งคู่ครับขอวางไว้ที่สูงก่อนแล้วกันนะครับ สูงน่าจะไม่เห็นน่าจะเกินสามลูกสำหรับคู่คู่นี้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบอลห้าคู่วันนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับหรือแอดไลน์มาได้ที่ แอท บี ที แปดแปด อย่าลืมแอดข้างหน้านะครับ ทิ้งท้ายกันไปเช่นเดิมครับชอบใจก็จัดนะครับขัดใจก็สวนรวยไปด้วยกันครับแล้วพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ